คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะที่มีผ้าอยู่คุณลูกค้าจ๋ามาให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณครูนะคะ คุณครูจากโรงเรียนสตรีศึกษานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนำผ้าไทยนะคะ ผ้าไทย ผ้าทอ ผ้าฝ้าย มัดหมี่ทอมือนะคะ คุณลูกค้าขารุ่นนี้จะเป็นผ้าทอมือนะคะ คุณลูกค้าขาผ้ามัดหมี่ทอมือลายสาเกตนะคะ เซตนี้จะเป็นผ้าตัดชุดสีเหลืองนะคะ คุณลูกค้านำผ้ามาให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้วันนี้นะคะ ตัดในรูปแบบนะคะของชุดนะคะ จะเป็นทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยเรือนต้น คุณลูกค้าขาบริเวณตรงคอตรงนี้จะเป็นลักษณะคอกลมคอเปิดแบบนี้เนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะราคาค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท ราคาค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเนาะนำผ้ามาให้ทางร้านของเราตัดนะคะ ก็จะตัดเสื้อตัดผ้าถุงรวมไปถึงนะคะ ตัดสบายเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ แต่ผ้าถุงที่ตัดได้จะต้องเป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะ ผ้าถุงป้ายเปิดแล้วติดซิปข้าง เพราะว่านะคะบริเวณด้านในตรงนี้นะคะ คุณลูกค้านะ ในส่วนของผ้าที่อยู่ด้านในตรงนี้นะคะ เราต้องแบ่งผ้านะคะ เพื่อที่จะนำมาทำเป็นสบายค่ะ คุณลูกค้าคะวันนี้ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมารับเนาะคุณลูกค้าคะแล้วก็วิธีการใส่สบายเนาะที่เป็นสบายสำเร็จรูปแบบนี้คุณลูกค้าคะความยาวนะคะของสบายนะคะ เวลาเราพาดมาเนาะให้อยู่ในระดับของนะคะ ความยาวเดียวกับเสื้อตรงนี้นะคุณลูกค้าคะให้อยู่ระดับเดียวกับความยาวเสื้อตรงนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ส่งผ้ามาให้ทางร้านของเราตัดให้ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะชอบนะคะ เป็นทรงไทยจิตรลดาที่อยู่ทางด้านหลังนี้ก็ได้นะ คุณลูกค้าขาตัดได้สองรูปแบบ ตัดได้สองรูปแบบคุณลูกค้าขาทรงไทยเรือนต้นแบบนี้ ทรงไทยจิตรลดาจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท ค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะส่งผ้านะคะสวยๆนะคะ มาให้ทางร้านของเราตัดให้ ขอบพระคุณมากๆ หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ จะเลือกผ้านะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ แล้วให้ทางร้านของเราตัดให้ก็ยินดีคุณลูกค้าคะเฉดสีเหลืองเหรอเฉดสีเหลืองมีลายอะไรบ้าง เฉดสีเหลืองมีลายอะไรกันบ้างที่ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันนะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ เลือกผ้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแล้วสั่งตัดเนาะคุณลูกค้าคะสั่งตัดเป็นชุดไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นทรงไทยเรือนต้นหรือว่าทรงไทยจิตรลดา ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นเฉดสีเหลืองเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตคัดผ้าสักครู่นะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบงานผ้าไทยสวยๆนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะถ้าเป็นเฉดสีเหลือง ถ้าเป็นเฉดสีเหลืองนะคะ นุ่มมีผ้าไทยสวยๆนะคะ จะเป็นผ้าตัดชุดเนาะผ้าตัดชุดนะคะ คุณลูกค้าคะเราเลือกผ้าแล้วสั่งตัดเป็นชุดไทยคุณลูกค้าขาราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ ส สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเนาะผ้ารุ่นนี้จะเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้จะเรียกว่าลายดอกแก้วผืนนี้จะเรียกว่าลายดอกแก้วคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะเราอยู่ในเฉดในธีมสีเหลืองนะคุณลูกค้าขาเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะคะเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะผ้าไทยเฉดสีเหลืองวันนี้คุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นลายดอกพิกุลผืนนี้จะเป็นลายดอกพิกุลค่ะคุณลูกค้าก็สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าปกติใส่รอบเอวเท่าไหร่คะปกติคุณลูกค้าใส่รอบอกรอบเอวสะโพกนะคะความยาวของผ้าถุงความยาวของเสื้อเท่าไหร่ความยาวของแขนถ้าคุณลูกค้าทราบรายละเอียดของตนเองสามารถนะคะโทรเข้ามาสั่งตัดได้เลยคุณพี่จ๋าขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้ามีผ้าอยู่แล้วสามารถส่งผ้ามาให้ที่ร้านของเราตัดได้หรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกผ้าสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสั่งตัดได้ก็ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะผืนนี้เหรอผืนนี้ลายลิซ่านะผืนนี้ลายลิซ่าค่ะจะเป็นเหลืองครีมจะเป็นเหลืองครีมคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนำผ้าพื้นนะ นำผ้าพื้นมาแมทให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมว่าเป็นผ้าตัดชุดนะคะรูปแบบไหนละกันเนาะคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะกับโจทย์กับธีมสีเหลืองค่ะคุณลูกค้าค่ะกับโจทย์กับธีมสีเหลืองนะคะที่คุณลูกค้านะคะสอบถามเข้ามาบอกว่าอยากได้ผ้าตัดชุดที่เป็นสีเหลืองอยากได้ผ้าตัดชุดนะคะที่เป็นเฉดสีเหลืองนะจะนำไปตัดชุดเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะสั่งซื้อไปตัดเย็บเองวันนี้คุณลูกค้าขาราคาค่าผ้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทราคาค่าผ้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาผ้าเซตนี้ค่ะผ้าเซตนี้นะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยไหมผืนนี้เซตนี้ลายลิซ่าจ้ะลายลิซ่าสีเหลืองลายลิซ่าสีเหลืองคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทผ้าลายสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดผ้าถุงหรือว่าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกตัดเป็นกางเกงก็ได้รวมไปถึงนะคะผ้าสีพื้นวันนี้ผ้าสีพื้นสวยๆวันนี้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะเรียกว่าสีเหลืองรวงผึ้งเป็นสีเหลืองที่อ่อนที่สุดคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าเป็นผ้าไทยลายลิซ่าก็จะเป็นสีเหลืองครีมครีมสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ใช่ไหมสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณลูกค้านะคะที่ say hello ทักทายเข้ามาทุกๆท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราผืนนี้เรียกว่าลายลิซ่าจ้ะผืนนี้เรียกว่าลายลิซ่าถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะทางร้านนะคะก็จะจัดทำนะคุณลูกค้าคะทางร้านนะคะก็จะมีของขวัญของฝากของแถมเพิ่มเติมมอบไปให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะเฉดสีเหลืองวันนี้เฉดสีเหลืองวันนี้นะคะผ้าตัดชุดผ้าไทยลายลิซ่าคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกผ้าเซตนี้แหละและให้นุ่มตัดชุดให้ใช่ไหมคุณลูกค้าอยากได้เป็นรูปแบบคอแบบไหนคะอยากได้เป็นคอเปิดแบบนี้เพราะว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าเราใส่ตันเกินไปมันก็จะรู้สึกอึดอัดใช่ไหมหรือว่าคุณลูกค้าบางท่านนะคะผอมแล้วแบบว่าตรงคอตรงนี้ไม่ค่อยสวยใช่ไหมคุณลูกค้าอยากให้มีคอปิดขึ้นมาตรงนี้เรียกว่าทรงไทยจิตรลดาคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้เลือกผ้าแล้วสั่งตัดผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ค่าผ้าพร้อมค่าตัดจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะงานสั่งตัดรองานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน งานสั่งตัดรองานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน คุณลูกค้าขาถ้าได้ใส่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมทันแน่นอนคุณลูกค้าขาสั่งตัดวันนี้นะสั่งตัดเข้ามาวันนี้ได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณพี่ขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยวันนี้คุณลูกค้าขารูปแบบของชุดไทยสวยๆที่คุณลูกค้านะคะสวมใส่นะคุณลูกค้าขาสวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยสวมใส่ออกงานคุณลูกค้าขาสวมใส่ไปร่วมงานพระราชพิธีอะไรประมาณนี้เราก็สามารถเลือกสวมเลือกใส่ได้เลยนะคะคุณลูกค้าจะชอบเฉดไหนเราก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเซตนี้ก็ถือว่าเป็นเฉดสีเหลืองเหมือนกันถ้าเราชอบเป็นเฉดพาสเทลคุณลูกค้าคะเฉดพาสเทลสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะผ้าไทยผ้าทอลายลิซ่านะคะเซตนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะที่ขออนุญาตแนะนำให้เลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะต่อมากับผืนนี้เลยคุณลูกค้าขาสวยมากนะคะอันนี้จะเป็นสีคลาสสิกอันนี้นะคะขอจัดโหมดนะคะอยู่ในธีมสีคลาสสิกคุณลูกค้าขาลายดอกพิกุลลายดอกพิกุลสวยๆนะคะแต่ผ้าพื้นวันนี้จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะผ้าพื้นนะคะ up level ขึ้นมานะคะทำผ้าจะมีความสดใส ผ้าจะมีความสวยงามมากขึ้นคุณลูกค้าขามีสีที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะก็คือสีเหลืองมัสตาร์ดนั่นเองสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะผ้าตัดชุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าชอบผ้าเซตนี้ คุณลูกค้าเลือกรับเป็นผ้าเซตนี้นำไปตัดเย็บเองคุณพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท กดไลค์กดนะคะกดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเรียบร้อยแล้วเนาะคุณลูกค้าจ๋ารับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงวันนี้นะคะนุ่มก็มีนะคะของขวัญของฝากสุดพิเศษเพิ่มเติมมอบไปให้คุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านะคะคุณลูกค้าจ๋าเห็นแอปพลิเคชัน ไลน์ เนาะแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าก็สามารถนำโทรศัพท์นะคะที่มีนะคะแอปพลิเคชัน ไลน์ นะสแกนที่ คิว อาร์ Code นะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ตอนนี้เลยจ้ะพี่ สแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ
แต่เสื้อขาวข้างหลังนุ่มมันมีไซส์สี่สิบไหมที่เขาจะเอาผลิตแล้ว
อ่าอยู่ในหุ่นหรือว่าตรงไหนคะ
ข้างหลังนุ่มอ่ะ
อ่าพันเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อมีค่ะ
สามแปดสามแปดมีไหม
มีค่ะ
อ่ามีค่ะ
สามสิบแปดมีค่ะ ถ้าถ้ารอบอกสามสิบแปดต้องใส่เบอร์สี่สิบนะเพราะว่านุ่มรอบอกสามสิบหกนุ่มใส่สามสิบแปด
อ๋อมีค่ะ
จ้ะ โอเคค่ะแนะนำคุณลูกค้าด้วยค่ะ
อืม
จัดโปรพิเศษนะพี่พันเจ็ดเก้าสิบจากพันเก้าเก้าสิบนะคะ
แนะนำ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นทรงเข้ารูปทรงนั้นจะเป็นทรงเข้ารูปสวยค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเป็นผ้าฝ้ายทอมือด้วยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะนำมาให้ดูให้ชมนะคะขอบพระคุณมากๆคุณพี่รัตดาอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับใช่
โอเคขอบพระคุณค่ะคุณพี่ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยเนาะนี่ค่ะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรุ่นนี้จะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้จะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสวยงามมากๆคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้แนะนำให้เลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะเสื้อที่แบบว่าเป็นทรงเข้ารูปเป็นทรงเข้ารูปสวยงามค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาจัดส่งวันนี้ได้เลยจัดส่งวันนี้ได้เลยถึงคุณลูกค้าไม่เกินสามวันคุณลูกค้าขาจัดส่งรวดเร็วทันใจนะคะจัดส่งรวดเร็วทันใจไม่เกิน สามถึงสี่ วันคุณลูกค้าขาขออนุญาตแจ้งแบบนี้นะคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะอย่างเร็วที่สุดสองวันก็ถึงแล้ว สองถึงสาม วันก็คือถึงเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรุ่นนี้จะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะจะเป็นสีขาวมุกจะเป็นสีขาวงาช้างค่ะคุณพี่ขาสวยละมุนมากๆสวมใส่กับผ้าถุงผืนไหนก็สวยค่ะถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้นะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะรอบอกเท่าไหร่ก็แจ้งสอบถามแอดมินได้เลยนุ่มหรอนุ่มมารอบอกสามสิบหกใช่ไหมเวลานุ่มใส่เสื้อแบบนี้เวลานุ่มตัดเสื้อใส่แบบนี้ค่ะแต่เวลานุ่มใส่เสื้อรูปแบบนั้นที่เป็นทรงเข้ารูปนุ่มต้องใส่เบอร์สามสิบแปดค่ะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะถ้าชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนถ้าเข้ามาโทรเข้ามานะเดี๋ยวทางร้านนะคะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมเรารีวิวให้ดูให้ชมตอนนี้ได้เลยเพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ในไลฟ์สดนะคะในช่วงของไลฟ์สดแม่มะลิผ้าไทยทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะถ้าชอบสนใจนะคะชุดไทยสวยๆรูปแบบไหนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าคะชุดขาวเหรอชุดขาวชุดนี้เท่าไหร่ ชุดขาวชุดนี้ราคา สองพันสองร้อย บาทชุดขาวชุดนี้ สองพันสองร้อย บาทคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายนะคะทอเครื่องเป็นงานผ้าฝ้าย ทอเครื่องคุณลูกค้าเนื้อดีใส่สบายด้วยนะคะใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้าค่ะศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะคุณลูกค้าคะรุ่นไหนเป็นผ้าทอมือเราก็จะบอกว่าเป็นผ้าทอมือแต่ถ้ารุ่นไหนเป็นผ้าทอเครื่องเราก็จะบอกว่าเป็นผ้าทอเครื่องนะคุณลูกค้าคะอย่างเช่นนะคะผ้าที่คุณลูกค้านำมาตัดวันนี้เป็นผ้าทอมือทั้งชุดเลยนะเป็นผ้าตัดชุดนะคะคุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดผ้าไทยนะคะลายสาเกตนะคุณลูกค้าคะเซตนี้จะเป็นสีเหลืองนะคุณลูกค้าขาเป็นสีเหลืองที่สวยอันนี้คุณลูกค้านะคะซื้อนะคะซื้อผ้ามาให้ทางร้านของเราตัดให้อันนี้จะเป็นผ้าทอมือค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะชื่นชอบสนใจนะคะผ้ารุ่นไหนแบบไหนบอกว่าโอ้ไม่ได้ซีเรียสเลยว่าจะเป็นทอมือหรือทอเครื่องขอเพียงแค่นะคะมีความสวยงามขอเพียงแค่มีความสวยงามคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะลายนะคะลายดอกพิกุลค่ะ ผืนนี้จะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ ขอบคุณนะคะ say hello ทักทายเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เซตนี้นะคะจะเป็นผ้าไทย ผ้ามัดหมี่ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสามตะกอนะคะ รวมไปถึงผ้าสีพื้นเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอเช่นเดียวกัน ถ้านำมาตัดเป็นชุดไทยวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ say hello ทักทายเข้ามาในขณะนี้คุณลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย เซตนี้คุณลูกค้าขาสีนะคะ ถ้าเป็นผ้าพื้นอ่ะเขาเรียกสีเหลืองมัสตาร์ดนะ แล้วก็ผ้าลายแบบนี้เรียกว่าผ้ามัดหมี่นะคะ ทอเครื่องสามตะกอลายดอกพิกุลค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งผืนค่ะ วันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ รุ่นนี้จะเป็นลายดอกลายดอกแก้วค่ะ รุ่นนี้จะเป็นลายดอกแก้วเดี๋ยวน้องขออนุญาตทาบสีก่อนอันไหนมันจะขึ้นกว่ากัน ถ้าใส่กับสีนี้ได้ไหม อันนี้มันก็จะเด่นไปเนาะ ถ้าใส่กับสีเหลืองทองได้ไหมคะ ใส่กับสีเหลืองทองได้ไหมคะ ใส่กับสีเหลืองทองก็ได้เนาะคุณลูกค้าจ๋ารุ่นนี้ค่ะจะเป็นนะคะ ผ้าชุดนะคะ ผ้าตัดชุดคุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดผ้าไทย ผ้าตัดชุดผ้าไทยเฉดสีเหลืองคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ นุ่มนะนำผ้านะคะ สีเหลืองทอง คุณลูกค้าขานำผ้าสีเหลืองทองนะคะ มาแมทนะคะ กับผ้าตัดชุดผ้าไทยลายดอกแก้วคุณลูกค้าขาสวยนะเนี่ยไปด้วยกันได้อยู่นะคะ คุณลูกค้าขาเพราะว่าจะเป็นเฉดเข้ม เพราะว่าถ้าเป็นผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้วแบบเนี้ยอ่ามันจะมีนะคะเฉดสีเหลืองที่มีความเข้มนุ่มก็เลยว่าเนาะผ้าสีพื้นเราใช้เป็นสีเหลืองทองก็ได้ สีเหลืองทองตัดออกมาแล้วสวยเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะ คุณลูกค้าขาไม่ใช่แบบว่าสีเหลืองเข้มๆที่ใส่แล้วผิวคล้ำนะ เป็นสีเหลืองทองที่ใส่แล้วขับผิวมาก เป็นสีเหลืองทองที่ใส่แล้วขับผิวมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจผ้าตัดชุดเซตนี้สวยมากคุณพี่จ๋าผ้าตัดชุดผ้าไทยลายดอกแก้ว ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายดอกแก้วนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าชอบเซตไหน แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ อยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมคุณลูกค้าค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนบอกนะ เดี๋ยวร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดส่งให้ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามจากพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าชอบงานผ้าไทยสวยๆนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะนะจะสั่งซื้อผ้าแล้วให้ทางร้านตัดให้ก็ยินดีนะ หรือว่าจะส่งผ้ามาให้ที่ร้านก็ได้ค่ะ ถ้าเข้ามาโทรเข้ามานะ เดี๋ยวส่งที่อยู่ให้ เดี๋ยวจะได้แจ้งที่อยู่ให้นะคะ ว่าที่อยู่ของร้านของเรานะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ คุณลูกค้าจะได้ส่งผ้ามาให้ที่ร้านของเราตัดด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ผ้าที่ส่งมาตัดคุณลูกค้าขาต้องเป็นผ้าหน้ากว้างนะคะ เก้าสิบห้า เซนติเมตรคูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรขึ้นไปนะ คุณลูกค้าขาถ้าเป็นผ้าตัดเสื้อ ถ้าเป็นผ้าต่อชิ้น ขนาด เก้าสิบห้า นะคะ ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรขึ้นไป สามารถตัดเสื้อได้ค่ะ สามารถตัดผ้าถุงได้ค่ะ แต่ถ้าสั่งแต่ถ้าตัดทั้งชุดใช่ไหม คุณลูกค้าส่งผ้ามาก็ต้องแต่ละผืนนะคะ แต่ละผืนต้องหน้ากว้างมากกว่า เก้าสิบห้า เซน นะคะคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะคุณลูกค้านะขนาดตามนี้นะเราแล้วก็ส่งมานะคุณลูกค้าจ๋าจะได้ทำได้นะคะจะได้ตัดให้ได้ด้วยขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ say hello ทักทายเข้ามาเยอะแยะมากมายขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบพระคุณค่ะ เนาะสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะถ้าชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ตอนนี้เลยค่ะ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์มาด้วยนะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะซึ่งมีเยอะมากคุณลูกค้าขามีหลากหลายลายมีหลายผ้าด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคุณลูกค้ากดทักแชทนะแล้วก็กดสติกเกอร์เข้ามาด้วยพิมพ์หนึ่งพิมพ์สองพิมพ์สามอะไรก็ได้เปิดการมองเห็นนะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าของเราไม่ใช่ ไลน์ แอดนะคุณลูกค้าขาของเรานะคะสนทนาส่วนตัวเลยคุณลูกค้าขาส่งนะคะข้อมูลตามที่คุณลูกค้าต้องการเท่านั้นนะคุณลูกค้าขาเราไม่ได้แบบว่าเป็น ไลน์ แอดที่มีประชาสัมพันธ์อะไรนะคะที่แบบเยอะแยะมากมายไม่ใช่แบบนั้นนะของเราเป็น ไลน์ ส่วนตัวเลยคุณลูกค้าขาเป็น ไลน์ ส่วนตัวของเรากับคุณลูกค้าเลยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
หมดนะคะ
ไม่ต้องถอดค่ะ เลือกดูของฝากผ้าไทยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สอบถามได้นะคะ
นี่หอของขวัญพร้อมเลยครับ
จะมาดูชุดเป็นหมู่คณะค่ะ
อ๋อโรงเรียนเหรอครับหรือ
ของสำนักงานของของของศาล
จะดูเป็นแบบไหนดีคะ
เป็นเดรสวาซาน
อ๋อของพี่คนนั้นแน่เลยที่เขาติดต่อเข้ามาใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจ
เพราะว่ามีโทรมาอยู่ค่ะ